น้ำเบยน้องแมต้มไอเ,เมย์ไทบโบกินสินมาเด้อทุกคนเข่าเด้ขอข้าแช่ก็ใบดีทุกคนนี่พี่น้องได้หน่อไม้ไายน้องเพิ่นออเอามาใหา้เดี๋ยวเอาสิตม้มเนาะทุกคนต้มเอาไว้กินกับป่นบ่หัวสิได้ป่นกบหรือบ่นปลาเนาะถั่วผสกลงนดาเด้อดามอยู่ห้หน้าเลยค่หน,น่อทุกคนสมนหน่อไม้ก่อนนี่กดอกถี่วห่น จังจะเอาไปต้มใส่น้ำสะอาดอีกเชือหนึ่งฝนตกและแดดมันก่าพี่น้องเลยเขาเอิ่นว่าแดดฝนตาเหลือบตาดิทำไมไล่ทุกคนต้มจืดไวเดียวต้วตมกินกับแจ่วเนาะเสียบเดี๋ยวน้ันต้มจะเสือ,อามาอยำแตงไม่ต่แกงเร้าอยากละแกงจ้ะไปกินต้มเลย น้ำไม่ไหลเป็นน้ำไม่ทีบ่มีความขมพี่น้องแหวนแมนบ่ซอลัดตบนะจืดไว้คนน้ำไม่ภายป่ากับไผ่บ้านแสบกลัวแล้วก็เกอบกลัวหัวเขาจะไปหาใส่นง่นแต่ักล้หนึ่งถางมาไปหาบ่ได้เหยียบน้ำมาบ่น้ำมาจับก็เป็นบาทนะใครแต่ออกจากหัวท่านมาสั่นแสดงว่ามีผู้โดนนักผู้เฮาอยู่สั่นยิงม่ได้สอกัน เราบผสมมันตกน้ำซุกแล้วเนี่ยนี่ลงทางเมือง ก็เฉยๆไงก้อนเป็นละไมประผมแท่อันที่ว่าย่องแล้วย่องอีกกระมีนเป็นมันละไมไายดิเอาวกอไมาปลูกเลยพี่น้องอีพอพอฝนตกยังสิปลูกถ้าฝนตกแล้วน่ามาสิปลูกนะมั้งเพื่อมันที่ใหญ่กัดลายปีเตอร์ปลาไหวคนหลังจากหลับต้มละไมไายไหวเมื่อวานหลับแดดห่อสมมาตลาดหลับไปซื้อเอากบหน่อยมาป่นกินกับต้มละไมลายก้าวชิป่นใส่ละไมสม เดี๋ยวสิมาแก่บึงห่อสมก่อนเนาะเดี๋ยวสื่อมาปกติห่อสมก็นเราสื่อมา <c oughs> เดี๋ยวแก่บึงกันทุกคนทดสอบนะเนาะนี่ห่อกะสีใบใหญ,ญ่ไปได้เนาะสัมประมาณสามพอสัมแขนเดี๋ยวทำบึงนะทุกคนว่าเขาสีสุกดีหรือบ่เนาะปกติเหมือน,นตัวตัวดอกบึงไก่เนาะว้าวกระเทือบบนนาำไปได้เนาะแสะดงว่าเขาโชคดีทุกคน ไซรัสรสุ่มไซรัสรสอสมสโอ้ยใหญ่ยอยู่เด้อนี่พี่น้องเทว่าใหญ่หอ,อ,ยยอยู่ได้สัมเนียลเนาะห่อสมปลาโดทุกคนเจ้าเสือกไปปิ้งเนาะทิมต้งนีไว้ให้มากินแสดงว่าห่อใหญ่อแล้วพี่น้องเนี่ยนี่กินๆว่าห่อสมร<ช>้านกับริบกต้มอลไรจนเป็นวัดพี่น้องว,วนนูดแสดงว่าเ,าเอาเอแล้วห่อคอดีงามเนาะกับโบเดชิไลเลยพี่น้องบบเดชิเล่พร้อม เหนือป้าหลากหลายเดี๋ยวจะเอาไปปิ้งกอนนะทุกคนแล้วก็สิไปต้ตมกบใส่นอม่สมปิ้งเลยพี่น้องปลาดนุนอะสมปลาดุน่ะแสบทุกคนเอาไว้เฮิงแล้วมันจีสมเดี๋ยวสิบข่างหม้อต้กมกบกันนะทุกคนกำลังติดเลย นี่ทุกคนนี่คือกบหน่อยเนาะที่ฮาสิต่มใส่น้ไม้นสมมือนิเจตเมนูปนกบใส่น้ไม้นสมพี่น้องอันนี้คือมัทฉีไข่เนาะไปใส่ลงไปนี่ใช่ไปแดกลงไปทุกคนตามด้วยเกลือน้ำมันสมพี่น้องน้ำมันสมไดนไหมพี่น้องได้กินไรเถื่อนได้น้ำมันสมนี่เจ้ามันจะเถื่อนเหรอ เห็ดเเดียวได้กินประมาณสี่หาเถือแล้วยังบริเบื่อทุกคนเดี๋ยวสิปาาไปแนกะหน่อไม้ไ้เนาะเพราะว่าเพื่อนำสิพดเนาะแลังจากสะเอากบลงไปสลอยกําลังเผาปิ่งสมปลาอยู่ทุกคนเห็ดนากินห้บอกเกาะกินกน้าการอะไรทุกคนบอกเกาะไทยหดหน้าแบอนี้นะคนอื่นก็ับหน้ายิ่วห้องกะไทยหดกะกะ เต้นอะฝน,นตกบ้านในหน้ำหน่ำแดดแข็งเนาะพ่อฝนตกบ่ะหงแม่มาลอยเต้นอะข้าวดำนาอี่างไปก็เห็นหน้าไกันดีดำหน้าเลียดอย่างนะนั่งนั่งนั่งปั่นบังไพู่้ไวจักมาเอ่วย,วยว่ามันดำนาะ <c oughs> <c oughs> แกสโนว์แกเป็นตัพี่น้องพี่แท้และสําหับอยากกินมักมายกินเลยพี่น้องสมบาร สมปาโดไม่ต้องสียมีรอยใส่แบบางม่ใส่แบบบางงมนี่ทุกคนชิมมัก่อนชิมก่อนชิมก่อนชิมมาได้พี่น้องคนดอกพริกต้หญ่นะับเลยร้อยจับผลมาแล้วเปล่าพี่น้องผลมาแล้วแต่วสีแก่ต้นใก่อน มาแล้วด้ยฝนมาแล้วมาอีกแล้วโอ้หอนยามฝนตกแล้วฝนตกกดะทุกคนไปเขาห่มกับฝนตกแล้วพี่น้องพี่น้องมวยไรที่เขาตบไหเมื่อวานเลยทุกคนสุกแล้วยาเสียบกระแก่เนาะเอาไ้กินกระปนกบพี่น้องทุกคนไรแต่เวลาเขาต้มแล้วนันอ่อนกระแก่ง่ายทุกคนพอดีกินเลย อยังไงเนาะจอดหนกำลังอุดมสมบูรณ์ตบมน่อไม้ลายนัวนี่คือใส่เป็นนวลเอร่แค่ถิ่มล่องีนไว้ง่ว่ากินพี่น้องกลับมันเลยวอลีเลยหน่อไม้ไนแสบสุดก็คือน่อไม้ล่ ม่มียังจิว่ามาเทียบได้แล้วค้าดวาน้องใหมวาน,นก็บวานนะแต่ว่านี่รสชาติมันแบบก่คือไผ่แสบลงโตที่สุดเลยแต่ว่าเขาสีดออกแต่ย้ำเดือนี่ว่าช่วงฝนตกลายๆนะพี่น้องอเ,เดือนนังวาเจ็ดแปดเก้า 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12, สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองเหลื่มเศร้าออกแล้วเลหลื่มเป็นเหี่ยวบนแล้ว ห่อนี่พ่อกศา,ากม็มีแม่ไปหาเลยเอามาไว้ใส่ยงหอเขาไม้ไรยหน้าไม้ธรรมาศาสตร์ทุกคนขน้าวปูก,กะใส่เวลาหน,น่อยจักหน่อยเนอสองสามปีมันงงกันใหญ่ก็ไดฮ่าแกงอันนี้ข้าหาเข้าหามันจะดงเลยเป็นดองบําเมาข้าวฮาหาน้าออฟฟิศทุกคนอ่อนแบบนี้เลยชี้ซ้ำบุกคือไผ่แสบแน่นอนยาวสิบแกกันเนาะทุกคน จะไปเบิ่งหมอต้อมกบว่ามันผดหรือบอ่อพนตกลงมาเล็กน้อยบางแรงแล้วก็เศร้าแล้วนะไปทั้งใหม่ไปแล้วบุดปิญญดอยังเราเข้ายั่งมุด้ดำหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งโบประจักพี่น้องข้าแม่นพ้นตกดีนี่นจะประมาณอาทิตย์หนึ่งกัดำหน้าเนาะแกต้มน้ำใหม่ตะกคนหมอเขาผดแล้วเดี๋ยวจะเอากบลงไปเนะาะฝังแบบนี้เลยพี่แม่เราถอดลงก็ส <laughs> ิสุกไวเนาะตะกคนพอเป็นกบหน่อยกระดูกมันพลอยเนาะ กบหน่อยปีนี้ทุกคนรัดซื้อไม่ใช่ตลาดบ้านเฮายังว่ามันมีกบหน่อยเนาะไอีเมีหัมกมรดินใหม่ก่อนพี่น้าะปกนี่เผาไปนี้่มาร์คลินใหม่กับน้องใหม่ตัวใดแสบกันทุกคนกินกับปุกกบแต่ว่าหลัดมันมีคำตอบในใจแล้วแสบคนละแบบอันนี้แสบกลวงม,ม,มาก์คอันนี้มันจะมีความขมแล้วก็เผ็ดๆหอนๆจังหน่อย าพวงขึ้นมาเนาะหนังมันเกาะทิ้งไปแล้วเขาเกิดอ,อ,อไรอเป็นแบบนี้ <c oughs> พี่นอ้องผู้นังคุ้มผนะู้ปิงแล้วที่ตักหนามใสม่ข้าวใหม่กับทุกคนมาถึเอาใส่มักลิมใหมะข้าวมักลิมใหม่พี่แมวว่าพอดีขูดเรา ใจกันตามเลยทุกคนผ่อนเยอะว่าแม่ตัวนี้ก้ใส่เูยคือบวอมเปล่าขุดกามมั้น้องเนาะกามมันก็นกิน,กน,กน,นบ่ได้บ่แม่ขุดแล้วไวปปิ้งใหมบ่บ่บ่ขุดแล้วไปกินแต่ก่อมาขุดแล้วไวปปิ้งใหมบ่บ <laughs> ่ เราไปตีงใหม่จะลอยกินในพี่น้องยันเป็นคืนนังกันขัดมันดำเล่ทุกคนกระโขดออกง่ายเนาะความจริงแล้วรับนะกินดิบกระถ่เสือเลยทุกคนลัดกระมัดมันหมัดเลยใหม่เลยสไลม์มันคมๆมย่เงี้ยแค่ไอนี้หอมสดประสุกร์อะไรจะว่าเป็นยังเบื่อเบื่อแล้พี่น้องเอาพอห้ามๆกระถ่เนาะขักไรกันบอดดีบอดดีอะไรวันนี้บอดดีมันก็ใหม่พอดทุกคนซ่อมนี่แหละปลาอีกนำหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อฟ้าสวยงามตงไดนใส่น้ำที่สองนิดเดี่วคอสวยามิคนขมขมออกมเป็นไหมซิมมึงกันัแม่ขุดออกจนเบื่อถมอ่ะเน้นบ่ขมอยู่อ่ะออกหวานขมมันหวาน นั่นแหละค้มหวานเย็นมาเนื้อหลอดค้มหวานเยินมาคมมาอันหมักสมมมอนะคมหวานเยินมังลิ่งใหม่นะคมออกหวานหวานแต่หวานพี่น้องออกมากันนี่นะมันจะมีแบบคมเผ็ดนะค้มแบบเผ็ดๆมันผิดกระเพาะแม่มันเผ็ดห่อนๆจะขึ้นแบบน้ำใหม่แบบเบ่อยากจืดมันไหนกันเด้อทำในกระเพาะแล้วพี่น้องแม่เราให้ขตดออกมด ล่างมักเลียนใหม่แล้วทุกคนเบิ่งตรงกบเขาพอดีสุกคเลยที่บอกเนี่ยตั้มตั้มปนกบใส่ดังไม้สมพี่น้องสุดยอดของความแสบเลยเรื่องดางหลังคนแสบคนโบราณพี่น้องใช่แสดงว่าเขาเป็นคนโบราณเลยพี่น้องก็มักกินคือกันคนเขาเคนมักกินอ๋อหวานนี่บุได้แน่พี่น้องมักกินบอกโบราณนะครับบอกโบราณบอกว่าผมมักเลย เออห้ากะสิเริ่มเ้าเริ่มบ่มักกัได้ลูกคน,น,นสิลับแล้วแม,ม,มว่าผูดเห่าอี่น,อน้อยทาหมอโคตอีกเชกนหน่อยสิปงมาทุกคนซุกแล้วพี่นางสมคบเบีวสิปงกัน,นะนแล้วแทว้าวกบหน่อยพี่น,อน้อย เดี๋ยวใชขิงแบบปนกบใส่น้ำมันผสมทุกคนเ,เดี๋ยวสิตักต้มกบก่อนทุกคน <c oughs> น้ำมันผสมลายทุกคนกบมันโตหน่อยก็เลยต้มน้ำมันผสมสใส่ลายใส่น้ำพริกลงไปทุกคน <c oughs> ตำพริกตัก <c oughs> ให้แหลกพีนก <c oughs> ่น้องใส่น้ำมันผสมลงไปเลย ใส่ก่อนกบเนะาะเพราะกบมันเปื่อยงไงริกคือกันตำละไม่จมให้แหลกพี่น้องแังใส่ตอนกบลงไปเนาะแตงแซงตำละไมแหลกนะพี่น้องใส่กบลงไปกบตัวหน่อยหแหง้งพี่น่อยสำลูกมัน กบนี่กินได้ทุกยามเลยไข่ก็กินได้หัวก็กินได้น้อยก็กินได้ง่ายก็กินได้พีนน่น้อยไข่ mm. <c oughs> แต่ว่าแบบมีแนวกินหลายอย่าง <c oughs> แล้วก็สนิทดับทำ <c oughs> เลยทุกคนไม่เดียวเล็นกน้อย กะได้ใส่เบ็ดแล้วทุกคนจักหน่อยหรือจักเดืนอน <laughs> แต่ว่ากบนันสิม่ใส่ในบ่อแค่น้นไปพี <laughs> ่น้องซ้ำอีกนะใส่น้ำตบลงไปทุกคน <laughs> ใส่กบกระดาษ <laughs> พอดีนะก็รับพิธียาเพชรแต่งนัวทุกคน สมค่ะพี่น้มปัวปนกบสนอไม่สมเนอะแล้วพี่น้องตักเฉยเลยเนาะปนกบสนอไม่สมเมนูแซ่บอีแม่แล้วอ่าผู้ใดมักเมี่ยผู้นั้นเป็นผู้เฒ่วข้ากะหมักทุกคนมักหน่อยหนึ่งกันยันเั่าเนาะหมักเมกูหมักแหม่เมนูบูฮานถ้าวหมักทุกคนหมักหน่อยนี่จะแซบก่บพี่น้องแล้วแล้วพี่น้อง นี่ปนกบกระตามด้วยน้ำง,ง,งแม่ต้มแม่ทำไม่สมนื่องไหมหต้มนี่บ่ปนกบนี่บ่ห่อสมแม่บ่เนี่ยแม่บ่ไอแม่ห่อสมสิน้นใครบอกกินสิ้นก็มีหอมอ่อสมปลากระตาเนาก ขาดอย่างหนึ่งทุกคนเถ็ดละโมคล้องแซ่บทุกคนว่าเสียสื่อมาแกงพี่น้องวันแล้วพอบ่มีผักติ๋วก็เลยตกเอ้ยหนึ่งบอกผิดบอกผิดแหกโบราณชิมโบราณชิมก่อนแซ่ยบพี่บอกอ่ะกีนแม่ว่าผู้ใดมาขุดโกมันเป็นโบราณหน่อยผักกับถุมน้ำมันเข่ากันสุดแล้วเนาะน้ำมันไหลเข่าเนียวก็เตีมติ๊บพี่น้อง กินข้าวเหนียวเป็นที่หนึ่งเลยมาเด้อทุกคนสีมงปลครบกันมาเด้อกินข่าวเด้อข้าวิ้มเลครับสวรรค์บันากบ,นะบอเราจามาลูกสาวนะคุย <c oughs> นี่พี่น้องเฮลังกนึงมาเด้อทุกคน่เ็ดเพื่อเด้หองเอือ กพข่าวเด้อพี่น้องข่าเดขเพียงเดียวมารถไฟล่างแล้วหลอดเต็มต้องขอเรื่องบะยักษกระดูก็สือ

จบปะดูมปะดบอนหาลายยังยยาเลนแปอซื้อปกกบไปแล้วจะลืมปนห้เบิ่งเดิอมาเดิอกินข้าวเ้อ ่ยรัตมค,คาา <c oughs> ทางนาไทยนาแเราไปน้องกินกอนแล้วเขาดำนาแล้วทางนั้ากาเขายาวแล้วเขาตกอยจุ่บันวิทวานกาอยู่นาชิมาวด์วักาอยู่นาไม่แพงเขาเจะไทยดำเลยพี่น้องเป็นไ,ไทยหดจดริงเนาะเราไทยแหละเขาดำน้องทางน็ดำทางนี้ก็ดำ กินข้าวแล้วก็มาบ้านพี่น้องนี่แหละคนป่วยเนาะจัยงยามใดซีเศ้าทุกคนก่อนอื่นหลาก็ะขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงเนาะมืออื่นนัดคดอตันวน่านะสีเศร้าและพี่น้องอยางได้เกือบสิบป,ปกติเมื่อนีรัดยางได้แล้วเนาะแต่ว่ามืออื่นคือคลคายแนย่ทั้งวิดก็เป็นหาหมือพี่น้องโอเคทุกคนสําหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเนาะเป็นคนป่วยแบบนี้แต่พี่น้องกินข้าวแล้วอีเมลเมือ่อฟองงอนแน่ไปใส่บ่ได้โอ้ย าจากงานสาชีพปกติจากเต่าตานทุกคนขอบคุณขอบใจหลายๆเด้พี่น้องสหรัลิปนีไปก่อนพอกันใหม่คิดหน้าเนาะบ๊ายบาย